สวัสดีครับผมเด็กชายกฤตพาต บุญพูลวันนี้จะมานำวันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องความแรงดันของของเหลวครับ
น้ำเปล่ารูที่หนึ่ง สิบห้า เซนติเมตร รูที่สอง สิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำเกลือรูแรก สิบเจ็ด เซนติเมตร รูที่สอง สิบเก้า เซนติเมตร ตารางบันทึกผลชนิดของของเหลวน้ำ รูที่หนึ่งระยะทางของของเหลว สิบห้า รูที่สอง สิบเจ็ด น้ำเกลือ รูที่หนึ่ง สิบเจ็ด รูที่สอง สิบเก้า อธิบายผลและสรุปผลการทดลอง จากกิจกรรมพบว่าเมื่อวัดระยะทางของของเหลวที่พุ่งออกจากรู ระยะทางของของเหลวที่พุ่งออกจากรูที่สองจะมีค่ามากกว่าระยะทางของของเหลวที่รูที่หนึ่งและที่ระดับความสูงเดียวกัน ของเหลวชนิดที่หนึ่งและของเหลวชนิดที่สองมีระยะทางที่พุ่งออกจากรูที่แตกต่างกันเนื่องจากเป็นของเหลวต่างชนิดกัน ดังนั้น ที่ระดับความสูงและความหนาแน่นของของเหลวต่างกัน ต่างกันความดันของของเหลวจะแตกต่างกันด้วย
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ